สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 สำหรับท่านใดที่ได้ไปชมละครเวที เรื่องมนต์รักลูกทุ่งทองกวาว The Musical กันบ้างแล้วนะครับ เป็นละครเวทีที่สนุกสนานมากเลยทีเดียว และลูกชายไรอัลได้ไปชมแล้วเช่นกันนะครับ เป็นละครเวทีที่เล่นจริง เศร้าจริง เต้นจริง ร้องเพลงจริง ๆ ร้องดีจริง ๆ อีกด้วยนะครับ แบบครบรสกันเลยทีเดียว คุ้มมากแก่การได้ไปชมในครั้งนี้นะครับ และล่าสุดลูกชายไรอัลได้เผยภาพในเฟซบุ๊กได้ไปร่วมถ่ายรูปคู่กับป้าไก่หนึ่งในนักแสดงครั้งนี้ด้วยนะครับ น่ารักสุดๆไปเลย และคนที่สองก็คืออาจารย์เจนภพจบกระบวนวัน และไรอัลยังได้โพสต์ข้อความอีกด้วยว่า เป็นเกียรติมากๆที่ได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ครับ และเป็นภาพที่แสนประทับใจอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นลูกชายไรอัลได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ระดับบรมครูทั้งสองท่านเลยก็ว่าได้ เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ FC แฟนคลับของลูกชายไรอัลต่างชื่นชอบ และชื่นชมในความน่ารัก และอาจารย์ท่านเองก็ชื่นชอบในเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว เป็นภาพที่แสนประทับใจอย่างยิ่ง และเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน และต่อมานะครับ เรามาดูภาพความน่ารักของหนุ่มๆกับแม่ตั๊กในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ล่าสุดนะครับ ที่ FC แม่ๆได้เห็นแล้ว ต้องชอบในความน่ารักแบบนี้ ภาพแรกก็จะเป็นภาพคู่กับแม่ทรา ภาพที่สองก็จะเป็นรูปคู่กับแม่สุนะครับ มันเขี้ยวจริงๆนะครับ ลูกชายคนนี้ คือภาพความน่ารักล่าสุดใน Facebook ของแม่ตั๊กและในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ล่าสุดนะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน หากไม่อยากพลาดภาพความน่ารักแบบนี้ ติดตามได้ใน NSP 198 รายงานสดฉับไวทุกวัน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ